สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็มีตู้ เจบิน12 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นตู้ผมใช้งานเองเนาะเคยลงขายแล้วครั้งหนึ่งนะครับทีมงานเอาไป6ใบนะอีก2ใบก็ตอนนั้นมี8ใบนะครับ ทีมงานเอาไป6ใบแล้วทีนี้เอาไปก็ไม่ได้ใช้งานหรอกนะครับทีนี้ก็เลย แบบว่า เขาบอกว่าไม่ไหวนะครับก็เลยเอามา2ใบเพราะว่าตัว4ใบเขาจ่ายเรียบร้อยแล้วชำระเรียบร้อยแล้วคนรู้จักกันนะครับ ทีนี้มันเหลือ2ใบนะครับเป็นตู้พร้อมดอกนะครับ เจบิน12 นิ้วไม้อัด สภาพตู้ก็ 97% นะครับก็มีรอยนิดหน่อยแต่ว่า ทำสีได้นะครับแล้วก็ไม้นี่ไม่มีผุไม้ดีนะครับไม้ภูเขานะครับไม้ตาภูเขา20มิลขนาดเล็กนะครับสำหรับงานปาร์ตี้สำหรับงานในที่ประชุมหอประชุมร้องคาราโอเกะมินิ นะครับดอกเป็นดอกโครงหล่อ NPE นะครับนะดอกโครงหล่อ NPE ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ900วัตต์นะครับเป็นดอกใหม่เลยนะครับไม่ได้ใช้ดอกมือสองมาใส่นะใช้งานน้อยมากนะครับผมใช้งานน้อยมากเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคู่นี้นะครับ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทได้2ใบนะครับนะรวมค่าจัดส่งหรือท่านไหนจะมารับเองก็ได้ที่กาฬสินธุ์ขายคู่ละ 4,500 นะครับค่าส่ง500ก็เป็น 5,000 บาทนะครับจัดส่งได้ทั่วไทยไม่มีปลายทางครับมีแต่ระบบโอนเงินนะครับก็ลูกค้าหลายคนก็มีลูกค้า ที่เคยซื้อไปกับผม2ใบเขาก็โทรมาถามอยู่ช่วงนึงแต่ผมบอกว่าขายไปหมดแล้วนะครับแต่ทีนี้มันก็เลยดึงมาจากน้องที่เขาไป6ใบก็เลยมาได้ขายนะครับผมนะเป็นไม้อัดแท้นะครับ20 มิลนะครับไม้อัด20 มิลนะครับเดี๋ยวมาวัดขนาดกันนะครับ เป็นตะแกรงนะครับ กว้าง37เซนนะครับสูงนะครับ41เซนนะครับผมนะลึกนะครับ ลึก38 39เซนนะครับประมาณนี้นะครับผมนะ นะครับ ก็บ้านก็จะรกหน่อยนะครับมี ลังมีอะไรยังไม่ได้เก็บนะครับผมนะ 5,000 บาทได้2ใบพร้อมใช้งานนะครับลูกค้านะด้านหลังก็ เป็น ด้านหลังก็เป็นนี่นะครับ เป็นสเปคคอนอย่างดีนะครับผมนะไม้แท้ไม่มีบวมไม่มีอะไรนะฮะก็จะมีตรงนี้ นี่นะครับถลอกนิดหน่อยก็ถลอกไม่ได้เข้าเนื้อไม้นะครับแค่สีเนาะ แต่ว่าใช้งานน้อยมากนะครับถ้านับการใช้งานก็ออกงานอยู่ประมาณ5ครั้งได้นะครับผมไม่ได้เล่นหนักเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจไปร้องคาราโอเกะลูกค้าคนที่ซื้อไปเขาชอบมากเลยนะเขาบอกว่ามันโอเคอยู่เสียงดีแล้วก็ใช้งานง่ายยกใส่รถเก๋งเวลาไปปาร์ตี้สมมุติว่าลูกค้ามีตู้เบส2ใบแบบนี้ลูกค้ามีคอลัมน์อีก2ใบมี power amp หรือ power mix ไปอย่างเงี้ยนะครับผมนะเครื่องเดียวนะครับหรือ power 1แท่นแล้วก็เลขข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับกลางแหลมนะครับมีคอร์ส1ตัวมีมิกเซอร์นะครับมันจบนะเอาอยู่ครับเอาอยู่นะเล่นคาราโอเกะออกดีอยู่นะครับ 5,000 บาทรวมค่าจัดส่งทั่วประเทศไม่มีปลายทางนะครับปลายทางถ้าลูกค้าอยากได้ปลายทางลูกค้าต้องโอนมามัดจำนะ 1,000 บาทแล้วก็ต้องบวกเพิ่มอีก200 บาทนะครับผมนะบวกเพิ่ม200มัดจำ 1,000 นะครับถ้าใครที่เก็บปลายทางแต่ถ้าใครที่โอนก็ 5,000 บาทถ้วนโอนมาก็จะได้ส่งให้ นะครับจะได้เคลียร์ของออกเพราะว่ามันก็มีหลายรายการอยู่ที่จะได้ส่งในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะสำหรับใครสนใจก็โทรมา ข้างล่างคลิปได้นะครับเบอร์โทรหรือ add ไลน์มานะครับ add มาแล้วทักมาเลยว่าเรื่องลำโพงเรื่องอะไรนะครับไลน์มี2ไลน์เนาะนะครับผมนะ add จากเบอร์โทรก็ได้ง่ายดีนะครับผมนะเพราะบางเครื่องผมก็ถือบางเครื่องก็ไม่ได้ถือผัดกันนะครับเพราะว่า งานมันเยอะแล้วก็ทำคนเดียวด้วยทั้งงานซ่อมทั้งงานอะไรต่างๆนะครับผมนะ 5,000 บาทนะครับเสียงดีนะเอาไว้เล่นสงกรานต์ได้นะครับตัวนี้สำหรับใบเล็กๆนะเอาไปกินข้าวป่าก็ได้นะครับใช้ power รถยนต์ขับก็ได้นะตัวนี้นะ หน้าเปิดเนี่ยมันออกนุ่มๆนะครับเสียงผู้ดีผู้ดีหน่อยสำหรับใครที่ชอบ J-Bin 12 นิ้วนะครับผมนะคู่นี้ก็ 5,000 บาทหรือใครบอกว่าไปซื้อใหม่ดีกว่าไปซื้อใหม่ก็ลองไปซื้อใหม่ดูครับไม่ได้เงิน 5,000 ไม่ได้ดอกโครงหล่อนะครับผมนะไม่ได้ดอกโครงหล่อประมาณนี้แล้วก็ตู้ตัว J-Bin ตัวขนาดเล็กนะครับตู้เล็กเนี่ยมันทำยากกว่าตู้ใหญ่ลูกค้าบางคนไม่ค่อยเข้าใจทำไมทำยากล่ะครับช่างเอ็กนะครับคือเวลายิงลิ้นยิงอะไรข้างในเนี่ยมันทำยากไงครับเพราะว่ามันเอื้อมเข้าไปยิงไม่ได้นะครับนะ มันต้องยิงมันต้องออกแบบให้ดีนะครับนะมันทำยากนะครับผมนะมันไม่เหมือนตู้แบบ ใบใหญ่ๆนะครับที่เอื้อมมายิงได้เอื้อมไปยึดอะไรได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ก็ สวยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับใช้งานยาวๆนะดอกเป็นดอกมือแรกนะครับของ NPE โครงหล่อนะครับผมนะกระดาษหนาไม่ได้เปิดให้ดู ก็มีคลิปที่ผมลงอยู่แต่ว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเขาก็ชอบอยู่นะครับแต่เขาโทรมาช่วงนั้นผมก็บอกว่าหมดแล้วแต่ทีนี้ก็ได้ดึงมาจากน้องที่เขาเอาไป6ใบแล้วทีนี้ก็เลยอ่ะพี่ผมก็เลยบอกว่าเอามาให้พี่ขายซะเพราะว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็จะเอามาขายเพราะว่าถ้าขายลูกค้าก็สนใจเยอะอยู่เพราะว่าตัวนี้คนถามหาเยอะนะครับผมนะใครสนใจ 5,000 บาทรวมส่งนะครับผมนะถ้ามารับเองก็ 4,500 นะครับผมนะเพราะว่าค่าส่งแพงไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าตอนส่งตอนเนี้ยเขาให้แพ็คแบบห่อหุ้มทั้งหมดใบนะไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนกระดาษปิดมุมพันซีลพันอะไรก็ส่งได้ทุกวันนี้คนส่งที่ผมส่งนะเขาให้แบบต้องใส่ลังต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยต้องแพ็คอย่างดีอย่างเงี้ยเขาถึงจะให้ส่งนะครับผมนะโอเคครับ